Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าวันแก้ตายสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆ ได้ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า หรือรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน Viu วันแก้ตาย อี พี ที่หนึ่งและสอง เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ผู้ชายคนหนึ่งที่เขานั้นมีชื่อว่าโอโซน เขากำลังเอื้อมมือไปหยิบดวงดาวที่เขาได้เห็นบนท้องฟ้า แต่ว่าณตอนนั้นเป็นในตอนที่โอโซนกำลังลอยอยู่บนอากาศ แล้วก็ค่อยตกลงกับพื้น เรื่องราวย้อนไปก่อนจะเกิดเหตุ โอโซนมีลูกพี่ลูกน้องที่มีศักดิ์เป็นน้องชายของโอโซน เขาได้มีชื่อว่าเดย์ ซึ่งเดย์เขาเรียนสายภาพยนตร์ และกำลังอธิบายพล็อตเรื่องที่เขานั้นคิดมาให้กับอาจารย์ได้รับฟัง เกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายที่เป็นตัวซวยที่คนรอบตัวของเขาทุกๆสี่ปีในครบวันเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ มักจะมีคนที่เขารักตายไปทีละคน ซึ่งอาจารย์ก็ถามไปว่าแล้วมันจะไปจบที่ตรงไหน แต่ความสนุกมันอยู่ตรงที่ว่าจะตายยังไงและตายเมื่อไหร่ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันยังไม่มีจุดจบ ทุกคนที่ได้ฟังก็ขำและก็ตื่นเต้นไปกับพล็อตเรื่องของเดย์ โดยที่ไม่รู้ว่านั่นคือเรื่องจริงในชีวิตของเขา เขาได้เล่าให้ฟังต่อไปว่าตัวละครในเรื่องเริ่มจากแม่ที่เสียไปตอนคลอด ส่วนพ่อก็มาประสบอุบัติเหตุในไซต์ก่อสร้าง หลังจากนั้นคนที่เขารู้จักก็ค่อยๆทยอยตายไปทีละคน ทีละคน เรื่องราวตัดไปที่ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เขานั้นมีชื่อว่าไนท์ ซึ่งขณะนั้นผู้หญิงที่เขานั้นคุยด้วยที่มีชื่อว่าดรีมก็พยายามตามตื้อไนท์อยู่ เพราะจู่ๆไนท์ก็เปลี่ยนไปจากที่คุยกันก็ไม่ยอมคุยกับเธอในวันนี้ ไนท์จะบอกว่าเขารำคาญ เขาไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว ต่อไปไม่ต้องมายุ่งกับเขาอีก ซึ่งดรีมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไนท์ถึงเปลี่ยนไปแบบนี้ ไนท์ได้ไล่ให้ดรีมลงไปจากลิฟต์และบอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับเขา ตัดไปที่เดย์ หลังจากที่เขานั่งเรียนเสร็จ เขาก็กำลังจะเดินกลับบ้าน ซึ่งขณะนั้นไนท์ก็เดินลงมาจากอาคารเรียนเช่นเดียวกัน ขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะเดินสวนกัน โอโซนที่อยู่ที่บ้าน เขาก็สัมผัสถึงอะไรได้แปลกๆ และเขาก็พูดขึ้นมาว่ากลางคืนกลางวันต้องเจอกัน หลังจากนั้นทั้งไนท์แล้วก็เดย์ก็ได้บังเอิญเดินชนกัน ในขณะที่โอโซนกำลังค้นของออกจากตู้เย็น แล้วก็ได้เปิดเข้าไปซ่อนตัวในตู้เย็นนั้น เมื่อเดย์กลับมาที่บ้าน เขาก็มาพาโอโซนออกมาจากตู้เย็น แล้วก็มาห่มผ้าไว้ ถามว่าเป็นอะไร แต่โอโซนก็ไม่ยอมบอก และกำลังจะเดินหนี ซึ่งเดย์ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าโอโซนยอมสงบ เขาจะพาโอโซนไปท้องฟ้าจำลอง จึงทำให้โอโซนถึงกับนิ่งไปได้ หลังจากนั้นเดย์ก็เลยพาโอโซนไปหาหมอเพื่อตรวจร่างกาย แต่ว่าหมอก็บอกไปว่าโอโซนก็ปกติดี แต่การที่โอโซนนั้นเป็นออทิสติก อาจจะทำให้เขานั้นสัมผัสถึงอะไรได้บางอย่าง ซึ่งโอโซนเขาจะเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวมากๆ เดย์จึงถามหมอไปว่าแล้วโอโซนสัมผัสและได้ยินเสียงของดวงดาวจริงๆเหรอ หมอจึงบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ หลังจากนั้นเดย์ก็ได้พาโอโซนกลับมาพักที่บ้าน ซึ่งในวันนั้น ดรีมที่เธอนั้นเรียนคณะแพทย์แล้วก็มีคลาสเรียนตอนค่ำเธอก็ได้ถูกรุ่นพี่ที่อาจารย์นั้นวานให้มาสอนแทนที่มีชื่อว่าวินจะเข้ามาจีบเธอแต่ว่าไนท์ที่เข้ามาเห็นจึงเข้ามาขวางเอาไว้และเขาก็จะเป็นคนจับคู่กับดรีมเองดรีมจึงบอกกับไนท์ไปว่าไนท์ทำเหมือนเธอไม่มีตัวตนเหมือนว่าเธอนั้นตายไปแล้วไนท์จึงรีบไปปิดปากของดรีมและบอกว่าอย่าพูดคำนี้กับเขาเด็ดขาดและเขาก็ลุกออกไปเลยและบอกว่าให้ดรีมไปจับคู่กับพี่วินซะหลังจากนั้นเดย์ก็ได้พาโอโซนออกมาเที่ยวที่ท้องฟ้าจำลองและเขาก็สังเกตเห็นว่าโอโซนมีอาการแปลกๆเพราะว่าณตอนนั้นมีผู้หญิงชุดดำกำลังเดินเข้ามาหาโอโซนโอโซนที่เหลือไปเห็นเขาจึงรีบวิ่งหนีไปแต่ว่าป้าคนนั้นเธอเข้ามาจับมือของเดย์และบอกว่าจะต้องมีคนตายซึ่งเดย์ก็เลยรีบพาโอโซนออกจากท้องฟ้าจำลองแล้วก็บอกว่าป้าพูดอะไรก็ไม่รู้แต่จู่ๆมอเตอร์ไซค์ที่ขนแก๊สจะไปส่งแก๊สสายรัดมันกลับหลุดและทำให้ถังแก๊สตกลงกับพื้นซึ่งทั้งสองคนก็ตกใจกันเป็นอย่างมากแต่แก๊สมันก็ไม่ได้ระเบิดเดย์รีบพาโอโซนกลับมาที่บ้านทันทีแล้วก็บอกกับโอโซนไปว่าภายใน สองสาม วันนี้เราจะไม่ออกไปไหนกันเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเขาจะต้องมีคนตายส่วนไนท์ก็เช่นเดียวกันเขากลับมาที่บ้านแล้วก็ล็อกประตูอย่างแน่นหนาและรอเวลาให้พ้นเที่ยงคืนไปในวันนี้แต่กลับมาที่บ้านของเดย์แล้วก็โอโซนในค่ำคืนนั้นจู่ๆฟ้าก็ร้องและไฟในบ้านมันก็กระพริบขณะนั้นเองก็มีเสียงวีดดังขึ้นแต่นั่นเป็นเสียงการต้มน้ำที่พวกเขานั้นต้มเอาไว้เดย์จึงมากดปิดมันแต่กลับมาที่บ้านของไนท์ขณะที่เขานั้นอยู่คนเดียวจู่ๆดรีมก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยเค้กวันเกิดไนท์ตกใจเป็นอย่างมากที่เห็นดรีมที่นี่ที่เขาพยายามเย็นชากับดรีมเพราะไม่ต้องการให้เธอต้องมาตายไปในวันนี้ดรีมได้บอกกับไนท์ไปว่าเค้กที่เธอเอามาให้เธอไปเรียนทำเค้กมาเลยนะแต่ไนท์กลับปามันทิ้งและบอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับเขาอีกและไล่เธอนั้นกลับบ้านไปดรีมเสียใจเป็นอย่างมากจึงบอกว่าต่อไปเธอไม่มายุ่งกับไนท์อีกแล้วก็ได้และเธอก็กลับไปเลยส่วนบ้านของเดย์ในตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดพัดลมไฟช็อตจึงทำให้ใบพัดมันหลุดออกมาแล้วก็พุ่งเกือบโดนหัวพวกเขาซึ่งก็ทำให้โอโซนตกใจไปอย่างมากเวลานั้นก็เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีโอโซนได้วิ่งออกจากบ้านไปอย่างหน้าตาตื่นเดย์จึงรีบวิ่งตามโอโซนไปขณะนั้นไนท์ก็ไปรับดรีมและจะไปส่งเธอที่บ้านและสัญญากับเธอว่าถ้าผ่านวันนี้ไปเขาจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับดรีมได้ฟังขณะนั้นเองฝนก็ตกมาอย่างหนักเป็นจังหวะเดียวกันกับที่โอโซนวิ่งตัดออกมากลางถนนซึ่งรถของไนท์ก็ได้ขับมาตรงนี้พอดีเขาจึงชนไปที่โอโซนเต็มๆจนทำให้ตัวของโอโซนนั้นลอยขึ้นโอโซนได้บอกว่ากลางคืนกลางวันต้องเจอกัน ก่อนที่รถของไนท์จะพุ่งเข้าชนกับเสาจนทำให้ดรีมได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งไนท์ก็เสียใจเป็นอย่างมากที่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นหลังจากนั้นทั้งโอโซนและก็ดรีมก็ได้ถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลเรื่องราวย้อนไปในอดีตในตอนนั้นไนท์กำลังคบอยู่กับแฟนสาวที่มีชื่อว่าจอยซึ่งเธอก็มาที่บ้านของไนท์และถามว่าไนท์อยู่คนเดียวเหรอไนท์จึงบอกว่าเมื่อก่อนอยู่กับพ่อกับแม่แต่หลังพ่อกับแม่เสียไปลุงก็เที่ยวมาคอยดูแลแต่ลุงก็เสียตามไปอีกซึ่งจอยก็บอกว่าต่อไปไม่ต้องกลัวแล้วเพราะมีเธออยู่ข้างๆจอยได้ไปเอาเค้กวันเกิดมาให้กับไนท์เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของไนท์ขณะที่ไนท์กำลังขอพรให้เขานั้นมีความสุขจริงๆสักที จู่ๆจอยก็มีอาการชักจากโรคประจำตัวของเธอและเธอก็เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาของไนท์แต่มาที่น้าของเดย์พ่อกับแม่ของโอโซนซึ่งแม่ของโอโซนเพิ่งไป happy birthday วันเกิดของเดย์มาซึ่งพวกเขากำลังมาเยี่ยมโอโซนที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแต่จู่ๆลิฟต์ก็ตกจนทำให้ทั้งคู่นั้นเสียชีวิตไปซึ่งเดย์ก็โทษเป็นความผิดของเขาที่เขานั้นเป็นตัวซวยญาติพี่น้องในงานก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาไหว้ศพเลยเพราะว่าเดย์นั่งอยู่ตรงนี้จนทำให้ญาติพี่น้องของเขาต้องมาบอกให้เดย์นั้นออกไปก่อนคนอื่นจะได้เข้ามาไหว้บ้างเดย์เมื่อเดินออกไปก็ถูกสายตาญาติพี่น้องมองเขาว่าเขานั้นเป็นตัวซวยซึ่งเดย์เขาอยู่ที่สถานสงเคราะห์หลังจากพ่อกับแม่ของเขานั้นเสียและตอนนี้เดย์ก็อายุเกินที่เขาจะอยู่ที่นี่แล้วต้องออกไปอยู่ข้างนอกโดยที่เขาต้องรับโอโซนที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายของเขาไปอยู่ด้วยเพราะว่าโอโซนต้องการคนดูแลส่วนเดย์ก็ต้องหาบ้านอยู่โอโซนก็ไม่อยากไปอยู่กับเดย์ส่วนเดย์ก็ไม่อยากรับเลี้ยงโอโซนแต่ด้วยความจำเป็นจึงทำให้ทั้งคู่ต้องไปอยู่ด้วยกันโชคดีที่ว่าพ่อกับแม่ของโอโซนมีเงินประกันอยู่จึงทำให้โอโซนกับเดย์ได้มาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งพร้อมกับเงินประกันนั่นที่จะสามารถเลี้ยงพวกเขาได้ไประยะหนึ่งแต่ว่าเดย์ก็ต้องหางานพิเศษทำตัดมาที่คณะแพทย์หลังจากที่ไนท์ได้เสียคนรักของเขาไปเขาก็ไม่ข้องเกี่ยวกับใครอีกเลยจนมาได้เจอกับดรีมที่พยายามมาตีสนิทและอยากจะทำความรู้จักกับไนท์แต่ว่าไนท์นั้นก็ไม่สนใจแต่เธอก็พยายามขอคู่กับไนท์เวลามีงานหรือว่าชวนไนท์คุยในทุกๆเรื่องเรื่องราวตัดกลับมาที่เดย์เมื่อเขากลับมาที่บ้านก็เห็นว่าโอโซนชอบทำบ้านรกเป็นอย่างมากเขานั้นเล่นเหมือนกับเดย์แล้วก็ชอบเรื่องดาราศาสตร์เป็นอย่างมากโอโซนมักจะชอบแกล้งเดย์ด้วยการทำบ้านรกและในตอนที่เดย์กำลังอาบน้ำอยู่โอโซนก็ชอบไปแกล้งปิดไฟ ทำให้ถูกเดย์นั้นเอ็ดทุกทีโอโซนนั้นทำตัวเหมือนเด็กวันๆเอาแต่เล่นไม่ยอมกินข้าวจนทำให้เดย์นั้นต้องหว่านล้อมว่าจะให้นู่นให้นี่โอโซนถึงยอมมากินข้าวในตอนที่เขานั้นจะไปเรียนก็บอกกับโอโซนไปว่าให้โอโซนอยู่เงียบๆอยู่แต่ในบ้านอยู่เหมือนที่เขานั้นเคยอยู่แต่โอโซนก็บอกไปว่าแต่ว่าเมื่อก่อนเขาอยู่โดยมีพ่อมีแม่ซึ่งก็ทำให้เดย์นั้นรู้สึกผิดว่าเขานั้นเป็นต้นเหตุทำให้โอโซนต้องเสียพ่อกับแม่ไปเรื่องราวตัดมาในคลาสเรียนของดรีมแล้วก็ไนท์ซึ่งอาจารย์ก็ให้บอกว่าเธออยากทำอาชีพอะไรทำไมถึงอยากเป็นหมอดรีมจึงบอกไปว่าเธอไปเจอหมอคนหนึ่งที่บอกกับเธอที่เป็นคนกลัวเข็มว่าเข็มมันจะสามารถฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายของเธอได้เชื้อโรคก็เปรียบเสมือนคนร้ายเข็มก็เหมือนอาวุธจึงทำให้เธออยากเป็นหมอส่วนไนท์เขาก็บอกว่าเขาอยากรักษาคนอื่นเขาไม่อยากให้คนอื่นต้องมาตายไปโดยไม่จำเป็นซึ่งก็ทำให้ดรีมนั้นสงสัยเธอจึงมาคุยกับเพื่อนๆของเธอว่าทำไมไนท์ถึงพูดแบบนั้นเพื่อนๆของเธอจึงบอกไปว่าไม่เคยได้ยินเหรอเรื่องที่ว่าลุงของไนท์ตายเพราะถูกยิงก็เลยทำให้ดรีมนั้นเข้าใจว่าทำไมไนท์ถึงพูดแบบนั้นเรื่องราวตามมาที่บ้านของเดย์กับโอโซนซึ่งหลังจากที่เดย์กลับมาจากทำงานโอโซนก็เอาน้ำเย็นๆมาให้กับเดย์แล้วเขาก็เห็นว่าเดย์ซื้อของเล่นมาให้ด้วยโอโซนจึงไปเอาสติกเกอร์ดาวมาแปะที่หน้าอกของเดย์แล้วบอกว่าถ้าทำดีเขาก็จะให้ดาวให้กับเดย์เรื่องราวตามมาที่ไนท์แล้วก็ดรีมซึ่งดรีมนัดเจอกับไนท์เพื่อต้องการจะมาขอโทษเขาที่ไปวุ่นวายกับไนท์แต่ว่าเธอก็มาสายดรีมได้บอกกับไนท์ไปว่าถ้าเกิดว่าเราสอบเข้ามหาลัยเดียวกันได้ไนท์เป็นแฟนกับเธอไหมแต่ไนท์ก็บอกว่าไม่เป็นซึ่งดรีมก็ถึงกับเซ็งไปเลยแต่ไนท์ก็บอกว่าถ้าเป็นคนคุยนะก็พอได้เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันหลังจากที่สองคนพาทั้งดรีมแล้วก็โอโซนมาที่โรงพยาบาลได้พวกเขาก็มองหน้ากันเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนรักของพวกเขาทั้งคู่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้มาให้พวกเขากรอกข้อมูลส่วนตัวและเมื่อพยาบาลออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู ก็ได้ออกมาบอกกับทั้งสองคนไปว่าอาการทั้งคู่ยังไม่ดีขึ้นจะต้องนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ต่อไปซึ่งก็ทำให้พวกเขานั้นยังคงเป็นกังวลเกี่ยวกับว่าคนรักของพวกเขาจะต้องจากไปไหมเช้าวันต่อมาที่พวกเขานั้นยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเดย์ได้ไปซื้อกาแฟเอามาให้กับไนท์แล้วก็บอกว่าพี่ชายของเขานั้นเป็นออทิสติกซึ่งทำให้วิ่งออกไปจากบ้านแบบนั้นเพราะว่าเมื่อวานที่บ้านเกิดอุบัติเหตุเขาได้ยื่นกาแฟให้กับไนท์แต่ไนท์ก็ไม่รับเพราะไนท์ยังคงโทษว่าเป็นเพราะว่าโอโซนที่ทำให้ดรีมต้องมาเจ็บตัวแบบนี้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มารับเอกสารที่ให้พวกเขานั้นกรอกเมื่อเจ้าหน้าที่นั้นเปิดขึ้นดูก็ได้พบว่าทั้งสองคนนั้นเกิดวันเดียวกันคือวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์จึงทำให้พวกเขา มองหน้ากันราวกับว่าพวกเขานั้นรู้ว่าทั้งสองคนก็เป็นตัวซวยเหมือนเหมือนกัน และเรื่องราววันแก้ตาย อี พี ที่หนึ่งและสอง ก็ได้จบลง ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าใครได้ดูเรื่องนี้แบบเต็มๆนะครับ feel เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Final Destination นะครับของทางต่างประเทศ เพราะสาเหตุการตายหลายๆอย่างเนี่ยมันแปลกประหลาด และวิธีการถ่ายทำเนี่ยมันจะค่อยๆทำให้เราลุ้นว่าอะไรจะเป็นสาเหตุการตายของแต่ละคนบ้าง ซึ่ง feel เดียวกันเลยนะครับ เหมือนเป็น Final ในเวอร์ชันไทยเลยนะครับผม เรื่องนี้ถึงเป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นพล็อตแปลกใหม่นะครับ แนะนำให้ไปดูกันสำหรับคนที่ชอบซีรีส์ไทยแนวนี้นะครับ ถือว่าเป็นแนวที่แปลกมากๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับชมใน อี พี หน้านะครับ ส่วนคนที่ชอบซีรีส์แนวนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ